เอาใหม่สวัสดีเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้
น้องตุลทำอะไรวันนี้
วันนี้สนุกเป็นเรื่องพอ
ฮะ
เรื่องพอ
อ๋อ อ๋อน้องตุลมาดูรถแมคโครตัก
อ๋อที่เอาไปไม้เนี่ยนะ อ๋อใบไม้ นี่ก็
เดี๋ยวหล่นนะครับมานี่เรา มา เดี๋ยวหล่นมานี่ลูก
นะครับ ขอบอกว่า อันตรายนะคะ เขาบอกบอกว่าให้คอมเมนต์ขึ้นมาดูรถ
โอ้นี่มาขุดมาขุดวางวางท่อใช่ไหมตุล
ไม่ใช่ครับเรากบเต็ม
ใช่ไหม
กบกบ เขาเรียกว่ากบไงลูกก้อนใหญ่
อ๋อ
อุ้ยหลุมใหญ่มากเลยตอนนี้ใหญ่เริ่มขึ้นแล้ว
โอ้
จับลูก
วางท่อน้ำทิ้งครับวางท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้ง
พ่อนะตอนนี้ก็ตักอีกรอบ
ไหนหันมาทำเท่ๆลูก หันมานั่นน่ะ
ก็ ขอให้เรา
ก่อนน้องตุลก็มาดูที่หน้าร้านคุณป้าน้องตุลครับ
รถเอ็กซ์
ร้านกาแฟ ร้านกาแฟแฮปปี้เค้กทับช้างนะครับ
หัวเชง
ตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะฮะแวะมาชิมได้ไหมตุลร้านใช่ไหม
แม่ไปชิมเค้กไปชิมกาแฟ
มีอะไรบ้างนะ
มีเค้กกาแฟ
อืม
เค้กกาแฟ
อร่อยไหม
อร่อยเราสามารถมากินได้ด้วยนะคะ
อืม นะครับ นี่น้องตุลแนะนำครับ ร้านแฮปปี้เค้กนี่ครับ แฮปปี้เค้ก ตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวครับนี่ครับ จังหวัดจันทบุรี
จันทบุรีเข้าบ้านแล้วครับ
อ่าน้องตุลก็ดูต่อครับนี่ครับมายืนดู
แล้ว
ใกล้ๆโอ้
ล่วงแล้ว
นะครับ
เอาทำไมต้องแต่ตรงนี้
ไปตักต่อ ดูแบบ
นี่ตักอยู่
นะครับ
กำลังตักยังไม่หยุดเลย
จ้าน้องตุลบอกกำลังตักไม่หยุดเลยน้องตุลก็ยืนดูไกลๆนะลูก
ตก เดี๋ยวถ้าตกท่อตกตาย
อ่าจะตกท่อ นะฮะ ก็ เส้นจันทบุร
ป๋าครับ
ีสระแก้วจันทบุรีครับ
หลุมก่อสร้างอันตรายไหมครับ
อันตรายลูกก่อสร้างเราอยู่ห่างๆเห็นไหม ก่อสร้างเราต้องอันตรายเราต้องยืนห่างๆใช่
มันเป็นหลุมหลุมหรอ มันเป็นหลุมหลุมปุดๆแล้วมันมันสามารถออกได้ไหม
เราหล่นไปเราออกไม่ได้เลยนี่ขุดไป
อ้าวตกใจยังไม่หยุดเลย ถ้าใครอยากไปตัวอ่ะข้ามมาเข้าข้างล่างนี่เลยละครับ
โอ้ นี่นะครับเครื่องทุ่นแรงนะฮะ รถแบ็คโฮตักนะฮะ
อาทำอะไรอยู่อ่ะมันถูกทำแล้ว เกียร์ตีแล้ว ตรงนี้เลยก็ตักอีกรอบ เอาตักมาตรงนี้แล้ว
นะครับ อืม
ตักที่โคน ตักที่โคนเลย
อืมโอ้แบบพี่โคน
โคน
นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ให้น้องตุล กล่าว บายบายเพื่อนยืนดูก่อน
น้ำไหลแล้วครับ
อ่าน้ำไหลแล้วเออ
โอ้ตักน้ำอย่างลุยเลย
เออชอบใจ
น้ำอย่างลุยเลยชอบใจ น้ำไหลแล้วแล้วน้ำจะท่วมไหมนะป๋า
ครับ
ท่วมไหมนะน้ำอ่ะ
ไม่ท่วมหรอกลูก นี่แหละ
ว้า
เขาจะทำให้น้ำไม่ท่วมนั่นแหละ
เขาไม่เขาไม่เอาที่โคนมา
อ่าทำที่ระบายน้ำ วางท่อน้ำ เห็นไหมท่อน้ำ
ตัวแตกหมดเลยน้ำก็ไหล เราไม่โผล่พวกมาแล้วน้ำที่ตัวนี่นะ
อืม อ่า โอ้
น้ำอย่างนู้นเลยเอาล้างของล้างล้างล้าง เอาล้างที่ตักแล้ว คุณอีกรอบ ต่อ
โอ้เป็นไงครับ
น้ำไหลอยู
เอ่อ
ตรงนู้นก็นะครับ
อืม
ตรงนี้ก็ไหลเหมือนกันนะครับ ทางน้ำตรงนั้นก็ไหลเหมือนกันไหม
อ่า ใช่ใช่ก็จะเอาท่อวางท่อวางไงลูก
เพราะว่าท่อมันแตก
ท่อเอาท่อนี้วาง
เพราะว่าท่อมันเก่าแล้ว
อ่า
แล้วใคร ขอยายแก่แล้วค่ะ
อ่า น้องตุลบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วไป
บ๊ายบาย
อ่ากล่าวกล่าวลาเพื่อนๆหน่อยเร็ว
คอมเมนต์
นี่มานี่กล่าวลาเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบายค่ะจะมาคอมเมนต์รถ รถตักอะไรอ่ะรถตักรถตำรถแมคโครอะไรอ่ะ เข้าไปคอมเมนต์อันนี้ได้นะครับ
อ่า สวัสดีด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอได้ไหม